แล้วก็พูดถึงสงขลาแล้วเนี่ยเพิ่มเติมฮะปลากระพงสามน้ำทะเลสาบสงขลาอันนี้คือของดีเมืองสงขลาครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์คุณนภินทรศรีสรรพาง ลงพื้นที่นะครับ
มูลค่า
แล้วก็
จี ไอ สาม
ดึงจุดเด่นของปลากระพงสามน้ำทะเลสาบสงขลา
ห้า
เนื้อแน่นนุ่มไม่คาว
ขึ้นมาสอง
อืม
วัตถุดิบชั้นดีเลย
งาน
GI
อา
รังสรรค์ใน Thai Select
หมายหนึ่งในการที่
นะเพิ่มมูลค่าสร้างรายได้เกษตรกรนะ
ค่ะ
ทำไงให้สินค้าเนี่ยที่มีอัตลักษณ์เป็นของตัวเองมี
เรื่องของ ผลิตภัณฑ์ในท้องถิ่น
อืม
เครื่องบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์มีราคาที่สูงขึ้น
นะจุดแข็งเนี่ยมี ทั่วทุกจังหวัดก็ว่าได้
โดยทุกคนรู้จัก
ใช่ค่ะ
นะครับเพราะว่ามีคุณภาพที่ดีกว่าสินค้าทั่วไปนี่คือเป้าหมายของกระทรวงพาณิชย์ในการส่งเสริมสินค้า
นี่ฮะ
จี ไอ ครับ เจ้าของเรือมือจะโดนได้เอง
แล้วเนี่ยลงพื้นที่ไปดูไง
โอ
เห็น้ ไหม เนี่ย
เพาะเลี้ยงค่ะ
เพราะฉะนั้นสงขลาเนี่ยเป็นเมืองที่มีศักยภาพสูงนะฮะ
เออ นี่ ๆ แร่ปลาด้วย ปลากะพงสามน้ำทะเลสาบสงขลาค่ะ
รอดูว่าสนามเลือกตั้งท้องถิ่นเนี่ยนะฮะจะเป็นยังไง
ค่ะ
น่าสนใจน่าจับตามองมากครับ
ค่ะ